สวัสดีครับ วันนี้พบเกม My Hero Ultra Impact กับผมครับ Mr.K เกม My Hero เกมใหม่นะครับเพิ่งเปิดใหม่เลยสดๆร้อนๆนะครับ เมื่อวานนี้เองนะครับ ซึ่งเกมนะครับผมเคยเล่นในของเซิร์ฟเวอร์ Japan มาแล้ว แต่ของเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับเขาต้องใช้ VPN ในการเข้าไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์เนาะ ทำให้คนไทยครับเข้าไปเล่นค่อนข้างจะลำบากนะครับ ต้องไปมุด VPN ถึงจะเล่นได้ แต่ตอนนี้ครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ global ครับได้เปิดในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ My Hero Ultra Impact มาแล้วครับ ซึ่งเกมนะครับเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้ของลุงมันไดเจ้าเดิมนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะมาเล่นมาโชว์ให้ดูเนาะว่าเกมนี้มันน่าเล่นยังไงนะครับ เป็นเกมที่ผมแนะนำเลยนะครับว่าถ้าหากคุณเป็นแฟนของซีรีส์ของอนิเมะของมังงะของ My Hero เนี่ย แนะนำครับลองมาเล่นดูครับ เพราะมันสนุกมากๆนะครับ มีทั้งเนื้อหาในอนิเมะทั้งมังงะครับให้คุณอ่านให้คุณชมฉากของอนิเมะให้ดูหน่อยครับค่อนข้างจะแจ่มนะ ซึ่งถ้าคุณเล่นใหม่นะครับเขาจะให้คุณเปิดกาชาฟรีนะครับ1ครั้งนะครับ ซึ่งการเปิดกาชาฟรีนั้นคุณสามารถรีเซ็ตได้ไม่จำกัดนะครับ สมมุติเปิดมาคุณไม่พอใจสามารถกดรีเซ็ตได้เนาะ มันมีปุ่มให้กดรีเซ็ตกดสุ่มใหม่อยู่นะครับ ซึ่งกาชาของเริ่มต้นนะครับ มันจะการันตี UR แน่นอน 1 ตัวนะครับ แต่สามารถหาได้มากกว่า 1 ตัวนะครับ ซึ่ง ID นี้นั้นผมกดรีเซ็ตของกาชาเริ่มต้นนะครับ ผมได้ UR มา 4 ตัวนะครับ เน้นย้ำนะครับ 4 ตัวนะครับ ถ้าหากคุณเป็นคนดวงดีมากๆ อาจจะได้มา 5-6 ตัวก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่ง ID นี้นั้น ผมได้มา 4 ตัวนะครับ ได้All for One 1 ตัว แล้วก็ได้เจ้าโทบุระนะครับ All for One โคตรเท่นะครับ All for One โทบุระนะครับ แล้วก็บาคุโกะแล้วก็โมโมนะครับ ได้มา 4 ตัวเลยนะ ในการเปิดกาชาครั้งแรกนะครับ แนะนำว่ากดรีเซ็ตไปเรื่อยๆครับ มันก็จะสุ่มออกมาเนาะ ขอให้โชคดีครับ ซึ่งเกมนี้ครับ กาชานั้นจะมีทั้งตัวละครและก็การ์ดเสริมพลังนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นตัวละครที่เอาไว้เล่น และก็การ์ดเอาไว้ใส่ช่องเอาไว้เสริมพลังเนาะ จัดทีมตรงนี้ครับ กดเข้าไป จัดทีม 1 ทีมครับ 1 ทีมมีตัวหลัก 3 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวรอง 2 ตัว ถ้าหากตัวหลักตาย ตัวรองก็จะออกมาแทนนะครับ แล้วก็ช่องบนคือช่องเอาไว้ใส่ตัวละครเอาไว้ลงเล่นก็ใส่เข้าไปครับ ส่วนช่องล่างจะเป็นช่องใส่ของการ์ดเสริมพลังนะครับ ซึ่งการ์ดเสริมพลังก็จะมี U R S R R N นะครับ ก็ปกติทั่วไปเนาะ ซึ่งการ์ดเสริมพลังนั้นค่อนข้างจะส่งผลต่อความเก่งกาจของตัวละคร มากอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะการ์ดเสริมพลังนั้นจะมีทั้ง skill ของการ์ดที่มันจะเสริมพลังโดยเฉพาะ อย่างเช่นของการ์ดใบนี้ก็จะเสริมพลังให้กับพวก RUA นะครับ หรือพวกนักเรียนของ UA เนาะก็จะมากหน่อยนะครับ คือถ้าหากยิ่งใส่การ์ดที่มันตรงกับตัวละครนั้นก็จะยิ่งเสริมพลังมากขึ้นนะครับ แต่ส่วนของผมนั้นการ์ดยังมีน้อยเนาะเพิ่งเริ่มเล่นนะครับ ก็ใส่การ์ดของ UA ไปให้กับ All for One มันก็จะส่งผลแค่ครึ่งเดียวนะครับ ก็คือจะไม่ทั้งหมดเนาะ ก็ถ้าหากเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมีการ์ดเยอะค่อยจัดเปลี่ยนแปลงทีมกันใหม่เนาะ แต่หลักๆของเกมนี้ก็คือจะเป็นตัวละครหลักแล้วก็การ์ดเสริมพลังนะครับ ส่วนการอัปเกรดนะครับ กดเข้าไปตรงนี้ครับ Level Up นะครับ เข้าไป ก็จะแบ่งออกเป็นด้านซ้ายมือคือการอัปเกรดของตัวละคร ด้านขวามือคือการอัปเกรดของการ์ดเสริมพลังนะครับ ซ้ายมือก่อนครับตัวละครนะครับ อันบนคือการอัพเลเวลนะครับ อัพเลเวลนั้นก็จะแบ่งออกเป็นการอัพเลเวลธรรมดา และก็การอัพค่าพลังนะครับ อัพเวลธรรมดาก็แค่กินขนมเนาะ อัพเวลครับ แล้วก็ด้าน2ก็คือตรงนี้ครับ นี่คือการอัพค่าพลังนะครับ ก็จะมีทั้งเลือด สีเขียวเลือด สีแดงโจมตี สีฟ้าก็คือความเร็วเนาะ เลือดโจมตีแล้วก็ความเร็วนะครับ ซึ่งของในการอัปเกรดเนี่ยจากที่อ่านดูเขาบอกว่าหาได้จากร้านค้านะครับ สามารถใช้เงินซื้อมาได้เนาะ ราคาก็ค่อนข้างจะแพงอยู่นิดหนึ่งนะครับ ก็ซื้อมาอัปเกรดตัวละครนะครับ เลือดโจมตีแล้วก็ความเร็วเนาะ ซึ่งความเร็วเนี่ยเกมนี้ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ เพราะถ้าหากเร็วกว่าตัวละครของคุณนั้นก็จะตีก่อนศัตรูนะครับ ยิ่งเร็วยิ่งดีนะเกมเนี้ย ก็บรรทัดที่2นะครับของด้านซ้ายมือนะครับคือการอัพปลดเส้นทางของตัวละครนะครับ ซึ่งอันเนี้ย สำคัญนะครับ เพราะการอัพเส้นทางครับจะทำให้คุณมี skill มากขึ้น แล้วก็เก่งขึ้นค่าพลังมากขึ้น แต่ถ้าหากครับคุณอัพเส้นทางไปถึง เส้นที่6นะครับ เส้นที่6อัพตรงกลางเต็มปุ๊บ คุณจะสามารถปลดล็อกภาพใหม่นะครับ อย่างเช่นของ All for One ดั้งเดิมก็จะเป็นภาพ นี่ครับ นี่ครับที่เห็นนะครับ ดั้งเดิมคือภาพนี้ ถ้าคุณอัพเส้นทางไปถึงเส้นทางที่ 6 ปุ๊บ ภาพก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ก็จะมีภาพเปลี่ยนแปลงไปนะดูเท่ขึ้นนะครับ ก็ต้องอัพเส้นทางกันไปเนาะ ทำให้เก่งกาจมากขึ้น แล้วก็ทำให้ร่างของคุณนั้นเปลี่ยนแปลงไปทุกนะครับ ดูเท่ขึ้น ดูเก่งขึ้นนะ และการเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือการอัปเกรดขึ้นขั้น หรือการ Awakening นะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้เฉพาะตัวละครของ UR และก็ SR นะครับ SR ก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น โชโตะนะครับโชโตะ SR ครับภาพดั้งเดิมก็จะเป็นอย่างนี้ พออัปเกรดถึงนะครับ ก็จะเปลี่ยนภาพเป็นอย่างนี้ครับ ก็เปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันนะ ก็ดูเท่ขึ้นนะครับ ก็มีแค่ SR และก็ UR นะครับที่สามารถเปลี่ยนได้เนาะ ส่วนพวก R ธรรมดานะครับ เปลี่ยนไม่ได้นะครับ R ธรรมดาไม่เปลี่ยนนะ นี่ครับ ก็เปลี่ยนไม่ได้เนาะ หลักๆก็มีประมาณนี้ครับ อัพเวล แล้วก็อัพค่าพลัง แล้วก็การ ปลดล็อกเส้นทางของตัวละครนะครับ แล้วก็ด้าน ขวามือก็จะเป็นการอัปเกรดของการ์ดเสริมพลังนะครับ ส่วน 2 อันล่างเนี่ยผมยังไม่ปลดล็อกนะครับ ก็น่าจะเป็นการพวกอัพ skill เนาะ ก็จะปลดล็อกหลังจากที่คุณเล่นผ่านเนื้อเรื่องของบทที่ 7 และก็บทที่ 8 นะครับ คือเกมเนี่ยครับมันจะปลดล็อกการอัปเกรดปลดล็อกอีเวนต์เนี่ยต่อเมื่อคุณเล่นผ่านด่านของเนื้อเรื่องหลักไปนะครับ อย่างเช่น บังคับว่าต้องผ่านเนื้อเรื่อง 7 เนื้อเรื่อง 8 ถึงจะปลดล็อกเนาะ ด้านขวามือนะครับอัปเกรดของการ์ดเสริมพลังนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ กดเข้าไปแล้วก็จะเป็นการอัปเกรดของการ์ดเสริมพลังนะครับ อัปเกรดไป ยิ่งอัปเกรดมากค่าพลังก็ยิ่งมากขึ้นเนาะก็ทั่วไปนะครับ ส่วนบรรทัด2ก็คือเป็นการปลดขีดจำกัดของการ์ดเสริมพลังนะครับ เอาการ์ดซ้ำๆเนี่ยมากินกันเองครับ เอาซ้ำๆกินกันเองก็จะเพิ่มค่าพลังเพิ่มขึ้นเพิ่มขีดจำกัดของเวลเพิ่มขึ้นนะครับ เสริมไป ซ้ำๆมากินกันเองครับ ก็จากดั้งเดิมครับ เวลสูงสุดอยู่ที่เวล60ก็จะเพิ่มให้กลายเป็นเวล65เนาะ ประมาณนะครับก็จะเป็นการเพิ่มขีดจำกัดของการ์ดเสริมพลังทั่วไปนะครับ แล้วก็รายละเอียดของตัวละครนะครับ ก็จะมี skill โจมตีหลัก skill รอง และก็ skill ไม้ตายนะครับ ซึ่ง skill โจมตีหลักเนี่ยก็จะมาตั้งแต่คุณเริ่มต้นนะครับ ได้มาปุ๊บ skill ก็มีมาเนาะ ส่วน skill 2นะครับหรือ skill รองเนี่ยมันจะได้มาต่อเมื่อคุณปลดเส้นทางถึงนะครับ พอปลดเส้นทางถึงปุ๊บ skill รองก็จะออกมานะ skill ไม้ตายคุณก็ต้องเก็บเกรดของเกมนะครับให้ครบถึงจะปล่อยออกมาได้นะครับ ซึ่งไม้ตายเนี่ยก็จะมีฉากขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ดูสวยงามขึ้นนะ skill หลัก skill รองแล้วก็ skill ไม้ตายหลักๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนนอกนั้นก็จะเป็นพวก skill ติดตัวเนาะซึ่งติดตัวเนี่ยก็จะมาหลังจากที่คุณอัปเกรดแล้ว หรือคุณผ่านเนื้อเรื่องแล้วนะครับ ถึงจะปลดล็อกมาให้เนาะ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็พวกการ์ดเสริมพลังก็จะมีทั้งการเพิ่มค่าพลัง แล้วก็พวก skill ที่สามารถเพิ่มให้เฉพาะเจาะจงนะครับ อย่างเช่นนี่ก็มีการเพิ่มค่าพลังตรงนี้ เพิ่มเลือด เพิ่มโจมตี เพิ่มความเร็วเนาะ แล้วก็จะมี skill เสริมก็คือสามารถเพิ่มให้กับพวก ตัวร้ายนะครับ อันนี้เพิ่มให้กับตัวร้าย อันนี้เพิ่มให้กับพวก UA ก็จะแตกต่างกันไปเนาะ แต่ละการ์ดเสริมพลังก็จะเพิ่มให้กับตัวละครที่ไม่เหมือนกันนะครับ คนละประเภท อย่างเช่นพวก UA พวกตัวร้าย พวกฮีโร่ พวกโปรฮีโร่ ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็คือฐานทัพนะครับ ตรงนี้เลยฐานทัพครับ ฐานทัพกดเข้าไป ฐานทัพนั้นประโยชน์ของมันผมคิดว่ามันก็เอาไว้หนึ่งก็คือ มันเท่ <laughs> คือมันนั่งกันเนี่ยโคตรเท่เลยครับ นั่งโคตรเท่ และก็จะได้พวกของรางวัลนะครับ ยิ่ง ทิ้งไว้นานก็จะยิ่งได้ของรางวัลมากขึ้นเนาะ อย่างเช่นพวกค่าพลัง พวกเงินของอัพเวลเนาะ เงินได้ 5,000 ผ่านไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงมั้ง ได้ประมาณ 2-3 พันนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ เท่นะครับ ซึ่งฐานทัพเนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนพวก โต๊ะเก้าอี้ หรือไม่ก็เป็นของวางบนโต๊ะไพ่เพยสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ก็แล้วแต่คุณชอบเนาะ คุณจะจัดเป็นแนวไหนก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นฐานทัพเนาะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนฉาก ฐานทัพได้ด้วยนะครับ ฐานของห้องเรียน UA ฐานของพวกตัวร้าย ฐานของ นู่นนี่นั่นเนาะ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงแล้วแต่คุณจะชอบนะครับ แล้วก็ตัวละครที่นั่งอยู่นั้นก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ นี่เลย สามารถเปลี่ยนหาใครก็ได้เอามานั่งนะครับ ก็ เลือกจัดสรรกันดูเนาะ เราไปเล่นกันเลยครับ ก็กดตรงกลางครับ ตรง quest นะ ตรงนี้ครับ เข้าไปเลย ก็จะเป็นการเข้าไปเล่นนะครับ ก็จะมี ด่านเนื้อเรื่องหลักครับ ด่านของการเก็บ item พวกอัปเกรดนะครับ แล้วก็ด่านเก็บลงเก็บเหรียญเนาะ อีเวนต์นะครับ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งเกมเพิ่งเปิด อีเวนต์ยังไม่มานะครับ ก็ด่านเนื้อเรื่องหลักก็จะมีทั้งฉากให้คุณดูตามอนิเมะนะครับ สามารถคุณเข้ามาดูกันได้เนาะ การเล่นของเกมเนี่ย มันสามารถกด auto ได้ แต่การกด auto ของเกมนี่ครับ มันจะไม่กด skill check ให้ bot หรือ AI นั้นมันจะไม่กด skill ให้นะครับ skill check ให้ ซึ่งมันจะเหมือนกับเกมของ One Piece Treasure Cruise ครับ ถ้าหากคุณกดติด damage จะมากขึ้น 10% 20% 30% กดติด 3 ครั้ง damage เพิ่มขึ้น 30% ถ้าหากคุณไม่กดเอง ปล่อย bot ไป bot มันไม่กดให้เนาะ มาเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูนะครับ ก็ลองลงกัน ซึ่งเกมนี้ก็จะมีระบบของสีนะครับ สีแพ้ทางชนะทางสีเนาะ ก็แรกๆเนี่ยแนะนำว่าใส่อะไรก็ได้แหละ แต่พอหลังๆนะครับ มันก็จะมีผลของการ ชนะทางแพ้ทางมากขึ้นนะครับ ถ้าหากตัวละครเยอะก็ค่อยจัดทีมให้มันดูหลากหลายให้สีมันชนะทางจะดีกว่านะครับ เพื่อนครับคุณสามารถหาเพื่อนลงไปได้เนาะซึ่งเพื่อนนะครับคุณแค่กด skill ของเพื่อนเนี่ยก็จะออกมากด skill ไม้ตายให้คุณนะครับ คือเพื่อนจะไม่ได้มาช่วยตีนะครับแต่เพื่อนจะช่วยออกมา กดไม้ตายแค่1ครั้งนะครับโจมตีไม้ตาย1ครั้งแล้วก็จบไปนะครับเพื่อนเนี่ย ทีมก็จะมีตัวหลัก3ตัวรอง2นะครับแล้วก็การ support อยู่การเสริมพลังอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนค่าพลังของทีมคือตรงนี้ครับนี่คือค่าพลังของทีมนะ ไปลุยกันเลยครับ ก็การเล่นเนี่ยแนะนำว่าก็ให้กด skill check ดีกว่านะครับมันจะแรงกว่า คุณปล่อย bot ไปนะ ตรงนี้คือเร่งความเร็วนะครับสามารถเร่งได้ถึง3เท่านะครับ เร่งได้นะ ก็เพื่อนตรงนี้นะ ถ้าหากกดไปเพื่อนก็จะออกมา skill ไม้ตายนะครับ ก็สีก็คือแดงชนะเขียวเขียวชนะฟ้าฟ้าชนะแดงนะครับแล้วก็ เหลืองม่วงก็คือแพ้ชนะกันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ skill แรกก็คือ skill ที่ได้มาตั้งแต่เกิดนะครับ skill 2ก็คือ skill ที่จะมาหลังจากที่คุณปลดเส้นทางเนาะ มา ลุยกันเลยครับ นี่ครับถ้ากดมิดก็จะเบานะ ถ้ากดติดก็จะแรงขึ้นนะครับ คือจะกดตรงไหนของหน้าจอก็ได้นะครับ ไม่ต้องกดตรงกลางนะกดริมๆก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าหากปล่อยบอทเนี่ยบอทมันจะไม่กดให้นะครับ skill ไม้ตายของเพื่อนครับมาดูกัน ของโทมุระนะครับ ไม่ตาย สวยงามครับเกมนี้ภาพค่อนข้างจะสวยนะครับเป็นแนวแบบSD หน่อยๆแล้วก็สวยงามนะครับซึ่งนี้ผมปรับสุดนะครับ ปรับสุดทีเนี่ยมือถือร้อนนะครับ <laughs> ร้อนนะ ปรับสุด60 frame rate เนี่ยโอ้โหเกมมันร้อนเหมือนกันนะ มิดอีกอะ นี่ครับกดติด damage เพิ่มขึ้น 10% 2 ตัวก็ 20% เนาะ3 ตัวก็ 30% นะครับ ยิ่งกดติด damage ยิ่งเพิ่มนะครับ ไม้ตายยังใช้ไม่ได้ก็ต้องกดผ่าน turn ไปก่อนครับ การโจมตีก่อนหรือหลังนั้นจะ แสดงผลต่อเมื่อความเร็วนะครับ ความเร็วยิ่งมาก ก็จะได้ออก skill ก่อนเนาะความเร็วน้อยก็ออกที่หลังนะครับ ก็ตามพวกเกม turn-based ทั่วไปเนาะ เร็วมากตีก่อน เร็วน้อยตีหลังนะครับ skill ไม่ตายของ Overhaul ครับ ไม่ตาย สวยงามครับไม่ตายสวยงามมากครับ เดี๋ยวผมจะกด auto ให้ดูนะครับ auto เนี่ยมันสบายก็จริงแหละแต่ มันไม่กด skill check ให้เลยอ่ะคือปล่อย skill แน่นอนคือปล่อยแต่ ไม่กดเช็คให้ <laughs> มันน่าจะกดให้อ่ะคือถึงแล้วปล่อย bot แล้วก็ต้องมานั่งกด skill เองเนาะ การเช็คการตีเนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่มันดู ยุ่งยากน่ารำคาญนิดหนึ่งนะ skill ปล่อย แต่กดเช็คไม่กด มา auto ไปเร่งความเร็วสัก2เท่าพอ3เท่ามันเร็วเกินจนมองไม่ถูกนะครับ เห็นไหมมันไม่กดให้นะ อันนี้ผมกดเองครับ คือคุณต้องกดเองอ่ะมันถึงจะเช็คให้อ่ะ เป็นเกมที่ผมคิดว่ามันสนุกดีนะมันดูเรียบง่ายครับเรียบง่ายอัปเกรดตัวละครง่ายๆตัวละครที่ค่อนข้างจะน่าสะสมเนาะ ถ้าหากคุณยิ่งเป็นแฟนของเรื่องเนี้ย น่าสะสมนะครับ อยากโชว์ไม่ตายอ่ะ ไม่ตายออกยากชะมัดเลยฮะ ช่างมาแล้วกัน <laughs> คือไม่ตายเนี่ยมันต้องชาร์จหลอดพลังเนาะ เดี๋ยวผมไปตีบอสให้ดูแล้วกันนะครับไปตีบอสแล้วกันนะ จะได้เห็น อ้าวอ๋อศัตรูมี3กลุ่มงั้น3กลุ่มสบายแล้ว ไม่ตายออกแน่นอนครับ นึกว่า2กลุ่มถ้า2กลุ่มเนี่ย คูลดาวไม่ทันไม่ตาย ทำไมมันออกช้าแต่ว่าไม่ตาย <laughs> อันนี้คือ skill 2นะครับ เป็น skill หมู่นะ ของ All for One แล้วก็ Overhaul เนาะ อ้าว <laughs> โทบุระผมโดนยิงตายไปแล้ว <laughs> โทบุระ ไม่ ตายไปแล้ว skill ไม่ตายครับ ขอ Overhaul นะครับ ครั้งนี้น่าจะได้เห็น skill ไม่ตาย ไม่ได้เห็นนะ งั้นโชว์ขอไอ้เจ้าหมอนี่แล้วกันนะ ไอ้เจ้าเพิงฟ้าเนี่ยมันเท่ดีนะ แต่รู้สึกว่า UR ของไอ้เจ้านี่ยังไม่มานะครับ มีแต่ SR เนาะ การเล่นก็มีประมาณนี้เนาะ ก็เป็นเกมที่เล่นค่อนข้างจะดูง่ายๆครับ เล่นง่ายๆนะ กด skill ตีไปเนาะง่ายๆครับ ต่อไปก็คือ จุดสำคัญของเกมของลุงบันไดครับ ก็คือกาชา กาชาของเกมนี้ครับ การเปิดแบบ multi 10 ครั้งเนี่ย ต้องเสีย 500 เพชรนะครับ 500 เพชรต่อการเปิด 1 ครั้งนะ แบบ multi นะครับ ซึ่งกาชาตอนนี้ก็เป็นกาชาที่จะออกพวกตัวละครสีแดงมากหน่อยนะครับ เราสามารถกดดูได้เนาะเนี่ยคือเดกุนะครับ ก็กาชาตอนนี้ตัวละครที่ผมอยากได้มากๆนะครับ ก็จะเป็นออไม้ครับ เดกูเนี่ยไม่เอา มันดูจืดจางไงก็ไม่รู้อะถ้าหากไม่ใช่ร่างแบบว่า 100% น่ะ ไม่อยากได้ <laughs> เดกูอะ นี่ครับ นี่คือร่าง1นะครับ และร่าง2หลังจากที่อัพขั้นเนาะหรือเปลี่ยนแปลงไปนะครับ นี่ครับออไมครับ อยากได้ออไมนะครับ หรือไม่ก็นี่เลยเอ็ดเวิร์ดครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ย skill ค่อนข้างจะดูเท่มากๆนะครับ เอ็ดเวิร์ด โทมุระร่างใหม่ครับนี่ก็อยากได้โอเวอร์ฮอลผมมีแล้ว มาเปิดกาชาให้รับชมกันนะครับ กาชาสีแดงครับ อยากได้โทมุระ หรือไม่ก็ออไมครับ ผมมี One for All แล้ว อยากได้ออไมมา โทมุระก็ได้นะ ผมคิดว่ากาชาเกมนี้มันก็ ธรรมดานะ ไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้แย่นะ คือถ้าหาก บาคุโกแล้วก็เดกุเนี่ยใส่ชุดฮีโร่มาเต็มยศเนี่ย มันได้แน่นอน UR แต่ถ้าหากออกมาอย่างเงี้ยก็ต้องลุ้นเนาะ รุ้ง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  UR UR รุ้ง รุ้ง รุ้ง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 ออกไหมออกไหมออกมา นี่ไม่น่าได้นะ ถ้าหากรุ้งหรือ UR เนี่ยมันจะมีออไหมออกมา พูดนิดหนึ่งนะ สองตัวเลยเหรอ ขอโทมุระ UR นะร่างใหม่อ่ะ ขอร่างใหม่ได้ไหม โอ้โหสองตัวขอ UR ได้ไหม <laughs> มาทำไม SR เนี่ย อ้าวจบแล้วเหรอไวเหลือเกินมาขอเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ออกไม้โทมุระ เดคุไม่เอา ไม่ชอบ มา รุ้งมา UR มารุ้งมาออไม้มารุ้งรุ้ง รุ้งมา มาเลยมา เดกุคาจัง มาสมาร์ท มา รุ้ง รุ้งมารุ้งมา UR มามาออกไหมออกมา ไม่ได้ละ <laughs> ไม่ได้ละ อุตส่าห์จะบอกว่าเกมนี้มันไม่เกลือนะ <laughs> ไอ้ลุงบันเด้ยทุกเกมอะลุงบัน ขึ้นชื่อว่าบันไดครับ <laughs> บันไดคือเกลือ โอเคครับ <laughs> ก็เหมือนเดิมครับของเกมลุงบันเนาะลุงบันผู้มาขายเกลือได้ทุกเกมนะครับ วันพีชเทชคูด วันพีชนู่นนี่นั่นแล้วก็ My Hero ก็ยังคง เดิมนะครับลุงบัน เกลือเหมือนเดิม <laughs> ยังไงก็ลองมาเล่นกันดูเนาะเป็นเกมที่ผมคิดว่ามันก็ สนุกดีนะตัวละครมีหลากหลายนะครับแล้วก็เกมมันไม่ดูธรรมดา skill มีมากอัปเกรดตัวละครแล้วการจัดทีมการ์ดส่งการ์ดเสริมมันก็ดูมีอะไรมากนะครับก็แค่คุณจัดทีมให้ตรง ใส่การ์ดเสริมให้ตรงก็จะดูเก่งกาจขึ้นนะครับแรกๆใส่ไปเถอะหลังๆเนี่ยก็ต้องอ่านกันหน่อยเนาะ เป็นเกมที่มีลูกเล่นค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็เล่นง่ายด้วยนะ ส่วนการปรับภาพเนี่ย option นะครับก็สามารถปรับภาพกันได้ผมปรับสุดเลยเนี่ย ปรับสุดเล่นสักเครื่องร้อนเลยอ่ะก็ถ้าหากไม่ไหวก็ปรับลงมาเป็น low เป็นกลางก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ลองปรับปรุงกันดูเนาะส่วน ID กดตรงนี้ครับ ก็สามารถกด ID กันได้นะครับ กดเข้าไปสามารถผูก ID กันได้นะ ประมาณนี้เนาะก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นเกมใหม่ครับ My Hero นะครับ Ultra Impact นะครับ เกมใหม่ของลุงบัน ที่ก็เกลือเหมือนเดิม แต่สนุกมากๆครับ ผมก็จะเล่นต่อนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับ ลิ้งโหลดเกมอยู่ใต้คลิปนะ สวัสดีครับ